วันนี้นะครับเจ้า Honda City ผมก็ ลาโลกแล้วนะครับ กับปัญหาเดิมๆนะครับ ที่ว่าเป็นปัญหาประจำของเจ้าตัว City Turbo นะครับ ก็คือเจ้านี่ครับ นี่ครับปัญหานี่เลย เจ้าจุกของ ตัวหม้อน้ำนี่ครับหักครับ อันนี้นะครับก็เป็นอุปกรณ์ที่เราเตรียมไว้เนาะโอเคเดี๋ยวเรามาทำกันดีกว่านะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้องเอาไอ้ตรงขั้วนี้ออกก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้ใบเลื่อยกันดีกว่านะตัดดูก่อนถ้าไม่ได้จะใช้เป็นคัตเตอร์อย่างเดียวนะครับ เอาให้มันแนบชิดของไอ้กับตัวหม้อน้ำมากที่สุดนะครับ เดี๋ยวเราใช้ตัวนี้นะครับในการเจาะนะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะถอดหม้อน้ำมาได้ ก็พยายามทำให้มันตรงที่สุดนะ
ในกรณีที่เราไม่มีสว่านนะครับ เราสามารถใช้ตัวตาร์เกลียวได้
นี่นะเราเจาะให้ มันพอดีกับเทปดำนะครับ
เทปดำตัวนี้นะครับ มันจะติดมากับดอกสว่านเลย เราไม่ต้องติดเอง หลังจากเจาะแล้วเราก็ทากาวแดงนะครับ ที่ข้อต่อ ทาไปตรงเกลียวนะครับ แล้วเราก็ปาดให้มันเรียบ เกลียวของตัวข้อต่อนะครับ มันก็จะพอดีกับที่เราเจาะไว้นะครับ เราหมุนเข้าไปก่อน ก่อนที่จะใช้ประแจเบอร์สิบหมุนตาม กาวแดงที่เราใช้นะครับ ก็จะเป็นยี่ห้อนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะทนทานดีเลยครับ ขั้นตอนการใช้ประแจหมุนนะครับ ก็พยายามจับให้ตัว วาล์วมันตรงนะครับ ก่อนที่จะขันนะครับ
นี่ครับขันให้มันพอตึงมือ ประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว รอให้มันแห้งแล้วเดี๋ยวมาทำความสะอาดกันอีกที
กาวแดงตัวนี้ตอนแรกนะ ผมก็คิดว่าผมจะเอามันออกเนาะเออหลังจากที่ทำมาแล้วอะแต่คิดไปคิดมาไม่เอาออกดีกว่า เพราะว่า มันก็อยู่ข้างในเนี้ยไม่มีใครเห็นไง เนี่ยผมว่ามันก็โอเคนะ เห็น cable tie ตัวนี้ไหมครับ ผมติดไว้เพราะว่าไอ้ตัวยางตัวเนี้ยนะครับ มันไอ้ตัวล็อกเนี่ยมันเหมือนว่าตอนที่เราเสียบเข้ามามันหลวมๆครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงนะครับ ถ้ามีข้อสงสัยอะไรคอมเมนต์ถามผมได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมตอบทุกคำถามเลยนะครับ ยังไงนะครับก็ เซฟเก็บไว้นะครับ คลิปนี้นะครับ ฝากแชร์ให้เพื่อนๆก็ได้ที่ใช้ City Turbo รุ่นนี้มันมีปัญหาแน่นอน ถ้าใครจะเปลี่ยนเองก็เปลี่ยนได้นะครับ มีเครื่องมือนิดหน่อยนะครับ ไม่ต้องมีสว่านอย่างผมก็ได้ นะ ไม่ต้องมีนี่ก็ได้ มันจะเป็นเขาเรียกว่าตัวตาบเกลียวนะครับ มีขายอยู่ตัวละไม่กี่บาทเองนะครับ ใช้ตัวนั้นก็ได้นะ ยังไงนะครับ ก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องเทพรีวิวนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้า ผมจะพาไปรีวิวนะครับ ไอ้เจ้า City Turbo ตัวนี้ขึ้นเขาลงเขามีปัญหาครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ